โควิดปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกติดเชื้อไปละหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านคนเสียชีวิตไปละสามล้านคนประเทศที่มีอาการหนักแม้กระทั่งจะมีการฉีดวัคซีนแล้วก็ตามอันดับแรกคืออเมริกาติดเชื้อสะสมมากที่สุดอเมริกา สามสิบสองจุดหก ล้านคนเสียชีวิตไปแล้ว ห้าแสนแปดหมื่น คน ที่ยังน่ากลัวต่อไปคืออินเดีย น่าเป็นห่วงที่สุดอินเดียมีรัฐทั้งหมดยี่สิบเก้ารัฐ สิบสามรัฐประกาศเคอร์ฟิวและล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการระบาดของโควิดเพราะตัวเลขติดเชื้อใหม่รายวันอินเดียสูงพุ่งขึ้นถึงวันละ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน คน มากที่สุดอันดับสองของโลกรองจากอเมริกาอเมริกาเคยติดมากที่สุดในโลกวันละ สามแสนเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนญี่ปุ่นเองก็ไม่ใช่ย่อยผู้ติดเชื้อโควิดในญี่ปุ่นเพิ่มทั่วประเทศวันละ สามพัน คนเดือนละ เก้าหมื่น คนอ่ะ มีผู้เสียชีวิตเฉลี่ยละวันละสามสิบคน และผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่น่ากลัวมากท่านผู้ชมเป็นไวรัสโควิดสายพันธุ์แบบอังกฤษที่แพร่ระบาดง่ายกว่าเดิม หนึ่งจุดเจ็ด เท่าตัวซึ่งปัจจุบันกำลังอาละวาดอยู่ในประเทศไทยเพราะฝีมือการละเลยในการควบคุมคลัสเตอร์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไม่สามารถที่จะสั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำงานเพื่อส่วนรวมทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างจริงๆตอนนี้ประเทศไทยท่านผู้ชมคนแห่ตรวจโควิดแน่นทุกโรงพยาบาล กำไรหัวละพันกว่าบาทต้นทุนไม่กี่ร้อยทั้งทั้งมีชุดตรวจด้วยตัวเองมีชุดตรวจด้วยตัวเองราคาไม่กี่ร้อยบาทเองของประเทศจีนซึ่งได้รับการรับรองจากทั่วโลกแต่ทะลึ่งไม่ยอมให้เอาเข้ามาอ้างอยู่คำเดียวขึ้นอยู่อย.อย.ก็เต้นช้าๆโดยมีนักการเมืองบางคนอยู่เบื้องหลังแทนที่จะชุดตรวจโควิดที่ทำจากประเทศจีนที่ได้รับการรับรองแล้วชุดหนึ่งไม่เกินสามร้อยบาทให้ประชาชนก็ซื้อไปตรวจเองแทนที่จะต้องเสียเงินแล้วเดี๋ยวนี้ต้องตรวจสองครั้งท่านผู้ชมตรวจครั้งแรกไม่มีต้องอีกสิบสี่วันไปตรวจอีกทีนึงถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยถูกที่สุด สองพัน บาทสองครั้งก็ สี่พัน บาทใครจะมีตังค์ไปตรวจคนหาเช้ากินค่ำต้องตรวจสองครั้งท่านผู้ชมเอาเงินที่ไหนนี่คือความพินาศพังทลายและความเห็นแก่ตัวชุดตัวต่างๆที่เข้ามาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเส้นมีสายทั้งนั้นแต่พอของถูกเข้ามาแล้วใช้งานได้ กลับไม่ยอมให้เข้ากับอ้างโน่นอ้างนี่ท่านผู้ชมทำไมคนไทยมันถึงมีชีวิตอยู่อย่างโศกสันและขมขื่นกับความเป็นคนไทยภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรวจสองครั้งเนี่ยมันแปลว่าอะไรเมื่อทราบว่ามีความเสี่ยงเพราะคนที่ไม่มีอาการอาจจะรับเชื้อมาระยะหนึ่งแล้วก็ต้องตรวจครั้งแรกก่อนภาษาอังกฤษเขาเรียก early isolation หลังจากนั้นนับไปอีกเจ็ดวันจากการตรวจรอบแรกหรือวันที่สิบสามหลังสัมผัสโรคขึ้นอยู่อันไหนถึงก่อนก็ต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนมีเงินดารานักร้องนักแสดง นักการเมืองบางคนตรวจถึงครั้งที่ สี่ ห้า ถึงจะเจอว่าติดเชื้อโควิดท่านผู้ชมครับมีนักร้องคนหนึ่งแจ้งไทม์ไลน์ว่าสองเมษายนร้องเพลงที่ย่าร้านย่านทองหล่อทองหล่ออีกละสามเมษายนตรวจหาเชื้อครั้งแรกห้าเมษายนตรวจครั้งที่สอง หก แปดเมษายนวันที่หกตรวจครั้งที่สามผลเป็นลบจึงได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกสิบสองเมษายนวันที่สิบวันที่สิบที่ติดเชื้อมาเริ่มมีอาการไม่ได้กลิ่นสิบสามเมษายนวันที่สิบเอ็ดตรวจครั้งที่สี่ สิบห้าเมษายนค่อยทราบว่าเป็นผลบวกท่านผู้ชมครับลำพังคนธรรมดาเนี่ยตรวจแค่ครั้งละ สองสามพัน บาทก็ลำบากละถ้าต้องตรวจสองครั้งสามครั้งจะเอาเงินมาจากไหนท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้า อีกอันหนึ่งซึ่งจะเป็นเรื่องที่ผมจะต้อง พูดต่อไปก็คือว่าสบคแถลงว่าผู้ป่วยยืนยันที่เชื่อมโยงกับสถานบันเทิงถึงเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบเก้า เมษายนพบผู้ติดเชื้อในกทมที่เชื่อมโยงสถานบันเทิงถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม รายหรือคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดในกทมจังหวัดอื่นมี สามพันหนึ่งร้อยสี่ รายคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พบมากที่สุดคือนักเที่ยวและพนักงานในร้านเพราะฉะนั้นผมจำได้ท่านผู้ชมจำได้ว่าผมพูดไปรู้สึกจะเป็นตอนที่แล้วศุกร์ที่แล้วผมบอกว่าเปิดทำไมไอ้สถานบันเทิงปิดแม่งให้หมดไม่มีสถานบันเทิงคนไทยไม่ตายไม่มีสถานบันเทิงการส่งออกเมืองไทยก็ส่งออกได้เศรษฐกิจก็ยังเดินหน้าต่อไปได้เพราะสถานบันเทิงเป็นแหล่งที่แพร่เชื้อที่น่ากลัวที่สุดและอันตรายที่สุดแล้วยิ่งมีตำรวจเร็วๆแบบนี้ที่หวังที่จะรับเงินรับทองไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นจ่ายเงินกูมาอยากจะเปิดเท่าไหร่ก็ได้ยิ่งเรือหายกันมากขึ้นท่านผู้ชมครับ